อร่อยมากค่ะ วันนี้นะคะนุ่นก็ได้มีโอกาสไปเซเว่นมานะคะ ก็ไปเจออาหารเกาหลีตัวหนึ่งค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าน่ากินมากเลยนะคะ นุ่นก็เลยซื้อมาลองทานดูนะคะ นั่นก็คือไส้กรอกต๊อกบกกีชีสนั่นเองนะคะ เป็นสูตรเผ็ดพ่นไฟนะคะ เผ็ดคูณ3นะคะ หน้าตามันน่ากินมากเลย นุ่นก็เลยลองซื้อมากินนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้เขาเวฟมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แกะถุงออกมามันก็จะเป็น เรามาลองแกะดูดีกว่า โอ้โห หน้าตาน่ากินมากค่ะ หอม เปิดออกมาแล้วหอมค่ะ หอมไส้กรอก นี่ เห็นไหม เยิ้มๆเลย หอมค่ะ เรามาลองชิมกันดีกว่านะคะ นี่ แต่ชีสมันไม่ค่อยยืดแล้วนะคะ อร่อยมากค่ะ ชีสมันไม่ยืดแล้วอะ เนื่องจากว่ามันเย็นแล้วอะ มันไม่ได้กินตอนแบบร้อนๆตอนเขาเวฟมาเลย เผ็ดมากค่ะทุกคน แต่ว่าสำหรับนุ่นถือว่าไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเผ็ดสำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดอะเผ็ดแน่นอน อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ ให้ผ่านค่ะ ใครที่อยากกินนะคะ ก็ไปหาซื้อกินได้ที่เซเว่นนะคะ มีทุกสาขาเลย มันก็จะมีรสชีสด้วยนะคะ แล้วก็รสเผ็ดพ่นไฟคูณ3 เผ็ดคูณ3นะคะ ไปหาซื้อมาลองทานกันได้นะคะ เผ็ดมากเลย <laughs> กินชีส กินชีส ดูดิ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วถ้านุ่นมีโอกาสได้ไปเซเว่นหรือว่าไปไหนนะคะ แล้วไปเจอของอร่อยๆมานะคะ นุ่นจะเอามารีวิวให้คนดูได้ดูแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อืม